แก่นเขียวซื้อได้ล่ะซื้อต้นกระเถาไปเรายาบ้านปุ๋ยอยู่มันนั่น ทวนทวนอยู่ก็ถ่วมบ่ไม่เอาก็เขาก็น้อย ได้เบิดฟังเนี่ย
ถ่วมฟังเดียว
ก็บ่แน่เด้มันไหลไปอยู่น่ะ
นี่ ของการเขียวเออจอดอยู่นี่
ซีกนี่บ่เป็นหยังเลยตัวเนี้ยงามเลยว่ะ
เออว่าเป็นอย่างนี้
กูเลย
โอ้นี่
นะจันเขียวนี่นี่นี่ของจันเขียว
มันก็ไหล มาอยู่เด้เนี่ย
นี่กำลังออกเอาออกมาอยู่นี่
มันก็ออกตังดูบุบบุบไปอยู่เด้
ออกโทรเรา ออกโทรจันเขียว
มีไหลต่อ
ของกันเจียวได้นี่ติ
เออนี่ของจันเขียวต้นไม้
ว่าบ่อยู่เหรอบ่เหลือบ่เหลือเนี่ย
เขาผู้ใดเตี้ยๆนี่กำลังเห็นแตะป่าย
กำลังมาอยู่นี่ บ่เหลือดอกกันมาบ่นี่บ่เหลือ น้ำท่วมครับอำเภอลำเทเมนชัยนะครับนี่ทางลงไปมูลเนาะ ไปบ้านเมืองยางไปบ้านนางโทไปบ้าน ที่ยังนางอ่อนางเอ๋อทั้งนี้ครับเส้นลงมาจากอำเภอลำเทเมนชัยครับ นี่คือถนน ที่จะเข้าไปบ้าน
ตรงนี้
ขั้ว นี่ครับนี่ระวัง
กูละน้ำกำลังไหลโดยไหลลงมันจ่องเขาแฮะ
นี่ชาวบ้านกำลังหาปูหาปลาอยู่เอ้ายืนเยาไปคนเตือนน่ะนะ
มือทั้งนี้ขาวขับ
นี่หลายนี่บ้านคนตัวมือตัว
ตอนนี้คืออะไรนะ ชาวบ้านก็เรียบร้อยพี่น้องเขานึกว่าเห็นบอดไปแต่ว่าฟังนี้ว่ามันท่วมอยู่
กล้วยตายบ่สิแม่ ตายบ่เอา
นี่สองฝั่งถนนเนาะอันนี้ก็ยังเหลือเป็นเขาคือ
ว่าตายดอก
น้ำ
เก่า
เออเออจะซื้อ
ท่วมอ่ะ
แต่ว่าก็รอการระบายจากฝั่ง
บักกวางของกูบ่ตายคันตายเลี้ยงตาย
ซีกหนึ่งลงมาซีกหนึ่งครับแต่น้ำกำลังระบายไม่เรื่อยอยู่ เส้นนี้คือจะไปประทายเลยพี่น้องทะลุเส้นประทายได้
น้องเฮีย สองเคียที่สวยว่าแล้วเท่านั้น
ตอนนี้เป็น ทะเลไปแล้วขาวไปหมดเลยนี่
เดจิรอดบ่นี่แม่มันมาเรื่อยๆ
รอดที่ดอกมันอ่อนน้ำมันอ่อนแล้ว เป็นมาคือยีบ่ถ่วม
เพื่อกระท่อมมันเหลือแต่ปลายเหลือแต่สังกะสี
เออ ตามผม
โอ้มึงรวดเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเขาเลย
แม่นี่ล่ะบ้านลุงน่ะสุดแล้วไปได้ที่ดอกรถมอเตอร์ไซค์
นี่นั่งแตนอยู่ไหนนั่งแตน นี่ก็กล้วยเลี้ยงกันถนนเลยนี่ สีข้างนี้ว่าท่านถ่วมออกมาถ่วมฝั่งนี้กัน
เอ๊ะอันนี้เฮ็ดตำโพดบ่เนี่ย น้องเก็บถ่วมบ่
อืมเฮ็ดสูงอยู่เด้
มัน อืมมัน
สูงอยู่เด้
มันต้องอีกเดี๋ยวนี้มันต้องซ้อมเบิ่ง
นี่ทางเข้าบ้าน
น้าลุงตูดขาวเอเขาเอ็นเลยนะลุงตูดอ่ะ
ทางเข้าบ้านขวเพราะบ้านนั้นสุด ลาดแล้วครับลาดมาทางลาดถนนเลยทีนี้
อืมเดี๋ยวไปไม่ลงลุงตูด
นี่โอ้เลิกเติบทีเดียวถมหัวไปเลยนี่ โอ้สุดยอดเลยแม่น้ำ
อืม
ทางนั้นมันไปได้อยู่เหรอ
ล้างรถอย่างดีเลยวะ
ไม่เขาใส่เฮียตัวนั้นสู
ใส่มันเขาได้ปะล่ะ
ไปบ่ได้เลยนะ
เขาห้าม
เขาไม่ได้
เขาเอาอหยังกันไว้เขาวางไล่ถนนมาเนี่ย
เขาห้ามเข้า
ก็ไปลงไปพี่ไปพี่ได้อยู่
เออไปบ่ได้หรอกทางนั้นนะตกลง ไปฟังนั่น
คือไปพี่ฉันนะ
นะ
บ้านเขาอยู่ทางไหนสินะ
เขาซ้อมนั่นออกไปทั้งในบ้านแล้วก็เลย มันได้อยู่เด้อ
ไปได้ยี่ดอกมันเห็นมันตื่นอยู่ดอกเราเห็นถนนอยู่รถท่วมบ่เฮียนรถ
โอ้ยยังสนัดข้างหน้า
นั่นน่ะ อีหยัง ตกใจเบิดโอ้
ตัวก็ไข่มุงมากวนเต็ม
มันยังอยู่นี่ หลุมดิ
เขาเอานั่นไปทับเสาไว้
เต้ ว่ามันหลุมอยู่นี่ว่าซั่นดอก นี่ทางเข้าบ้านนั่นสุด แม่บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้พี่น้องแถวนี้ น้ำบ่เคยท่วมจักเทื่อเด้ท่วมบ่บ่ถึง ระดับนี้นะ
มันท่วมมันนั่นบ่ใช่
มันไปได้บ่ล่ะเขาไปซอยบ้านเขาได้บ่ล่ะนี่ แม่
ใส่บ้าน
คือเลย
ไม่ได้หรอก
ใส่ บ้านเขาอยู่ไส
นี่เข้าไปในซอยนี่
ได้โพดน้ำ
ไปได้บ่ล่ะ
น้ำที่ท่วมอยู่ติ
บ่ท่วม
เดี๋ยวลงไหนบ่ อ๋อ นี่เอาไปกับ ตากแต่ว่ามาลองถ่วมมันก็ได้อีดี
โอ้บรรยากาศดีแล้วเนาะเป๋บางน้ำ
โอ้ไปที่นอนบ่หลับอะไรจ้ะ
เย็น บ่ท่วม
เออเรื่องนี้ละน้ำแห้งแล้ว
อืมเอาในบ้านบ่ท่วมเนาะ
ใส่บ้านลุงตูดเหรอ
โอ้มันน้ำท่วมมีบ้านเฮ็ดกันนะมันท่วม
อืม ได้ละสู
กินเหล้าม่วน
อืม
นี่กรรมการผู้ใหญ่บ้านไทยคนเดียว
โอ้คักคักคัก
อืม
บรรยากาศน้ำทั้งนี้พันทะเลเนาะ
ให้ตกปึกฟังนี่ซะเด้อ
นี่ก็มีเฮียแดงหน่อยไปแต่พายเข้าบ้านอีกพี่น้อง
อืม
นี่
ฟังของเอายาถ่วมบ่หือ
อืมไปเบิ่งว่าไปเบิ่ง
ได้ไปไปเด้
คักคักน้ำไหลไปพุ่นเด้ล่ะ
นั่นเหลียวนั่นนะเราอยู่ฟังพุ่นตะกี้บ่ถ่วมเด้ปีนี้แต่ว่าโอ้ยเงินไหลดีกว่า
โอ้ก่อนมีน้ำมันขันมากูมาตักน้ำแล้วเนี่ยใจเล่นน้ำพร้อมเลย อืม
บ้านเมืองยางก็ท่วมอยู่ฮอดบ้านเท่านาย
กับทองมาเลยเนี่ยแต่หลังคาแล้วเว้ย นี่ไงล่ะเดี๋ยวไงล่ะ
อันนี้เขางมอีหยังไว้วันกู
เขาตั้งไว้ให้มัน
สามแยก
โอ
มอ้งนี้มันเป็นร่องเป็นหยังยากๆไหม
อืม
แม่งปั๊มนี่ <laughs> เข้าน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่นบ่ล่ะ
ไปถึงทางบ่ น้ำมีเพียงนี้ละมันได้
เลยเข้าบ้านเขาเลย
เออเพิ่นน่ะฟัง
ซอยนี้บ่เหลือแล้วก็เดี๋ยวซ้ำนี้
อืมก็นี่ละมันบ่ได้ใกล้กันท่วมมันบ่ได้บ่ใกล้ก็บ่ท่วม
ไม่ฝุ่นติดรถอ่ะ
นี่ทางนี้ดีอยู่บ่ได้บ่เสียว่ะ มันนี่โตใส่มากันไว้เลย
อืมไหลรั่วรั่วถนนก็ขาดแล้วนี่
อ้าย
ของยีเวนอยู่ฝั่งนั้นน่ะล่ะค่อยเปิด
อืม
บ่เปิดเนาะมันก็ท่วมเขาฝั่งเดียว
อืม
โอ้โอ้
แล่นแฮงบ่ได้เด้อ
ทะเบียนรถหายซะมั้ง โอ้ยใจไปเล่นน้ำนี่ใจอ่ะ
ช่วยรับแล้วพูดแล้ว
เตี้ย โอ้ย
พี่นอน <laughs> แต่ละคำแต่จ้อย
แล้วก็ได้ไหมพูดอ่ะเครื่องติดรถเลยว่ะ แหมยังดีแล้ว บรรยากาศพี่น้องน้ำท่วมโอ้คักคักคัก เย้ย
นี่น่ะต้นยาง
กินได้หญ้าเนาะ
มันนี่เสียหายไปเลยวะ
เอ๊ะว่ะคัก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  ตึม
อุ้ยตั้งนี้เลิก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 จะลงมาหลาย
เลิกบ่
เออ
อ้าวมันไหนก็บ่เลิกมาเนี่ยมันมาคือไม่ติ
เขาพังมาตั้งคนตั้งพังมา
มึงมาว่านแหได้ก่อน
โอ้ย ผักเนาะ คนเอานี่มากันไว้ แล้วไปกี่ทึ่งเขา
โอ้ยอะไรนี่
เอาบอกว่ากันไว้อีกนี่นะ
มองบ่ได้กลางมองมาเนี่ย
เออกันทั้งนี้ไว้อะ เออนี่มาเห็ดไหม
มูลนิธิคลินิก
ศีรษะเขาใส่สูงไว้น้อยหนึ่งตอนละที
การพยาบาล คลินิกที่ท่วม
สุดสุกสูงตัวเท่านี้ละน้ำกว่าปีนี้ละค่ะก็ตัวปี
นับมอไซค์ก็จะ
ไหลเขาโซ่นี่ละ บึ้มบึ้มบึ้มก็บ่เสียดอก
หัวหากินถึงถนนเส้นนี้เลย ขลับพลับ
นี่แหละของยายอ้วมแม่นบ่ได้เนี่ยจากป่านี่ใส่ปุ๋ยทวนทวนทวนเพีย เขาลองงามคักตัวน่ะ แถวนั่นล่ะ น้ำมันนี่เหลืออยู่ปลายของเรายังบ่ทันได้ท่วมของเราสูงกว่าเขาอยู่ค่ะ น้ำไหลทางรวดรวดไปแล้วเออน้าเราตัวนี้
เนี่ยคุณ
ไป
เนี่ยแถวเนี่ยของยายอ้วม จนเดี๋ยวใส่ปุ๋ยทวนทวนต้นปลายอยู่คาวมาจุดกันเทียพี่เลย
อืม
มีทั่วเทียบแต่หน้าบ้านใหม่เนี่ย
ทั้งนี้บ่เข้าจักหน่อยเลยเนี่ยทั้งเนี่ย
โอ้เขาล้างรถ
ฟังตะเปอตะเปียมนี่บ่เสียนะฟังทางนี้บ่เสียดอก
เออล้างรถอย่างดีเลย
ฟังตะเพียงก็บ่เสียฟังทางนี้ อีลงน้ำท่วมท่วมก็บ่กล้าลงแล้วก็ท่วมอยู่โอ้ยท่วมซ้ำนี่เขาสิให้อีแม่ตัวเนาะ
เขาบอกสำรวจที่กันเนี่ยมันก็จะ
อืมซ้ำนี่เขาสิให้จังได๋นาเขาอีแห้งบ่เสียดอกเนี่ย ดีอยู่ซื้อถือดีอยู่บ่กว้างบ่แม่นน้ำน้ำท่วม ไปซื้อของบ้านอ้ออีกตัวบ่แม่นน้ำน้ำท่วมคือกันเนี่ยน่ะนาอย่างดี
เออเงินเลยนะ
โอ้ลูกผู้ใดสู่ยางเฮ็ดตุลูอยู่
คันทนตัวเนี่ย
โอ้ยตะกี้ตายเพิ่นแท้อ้วนฮือๆอยู่ นี่แล้วนายแห่งแถวซื้อนี่แหละเนี่ยเนี่ยซื้อกันแค่นี้ไปนี่เออบ่ท่วมของมันดอก เขากำลังสิสอดโอ้ยก็เป็นได้ทงนี้เนี่ยมึงแก่แย่เลยเนี่ยท่วม
มันแม่นบ่ถ้าพูดขาวเบิดละ
คนน่ะพระป่าย่างหลายเด้เนี่ยว่า
มันขาวเบิดมันสิแม่นว่ามันสิเหลือบ่
ทั้งพูดมันค่าถนนตอนน่ะเออคันมันมีถนนมันท่วมมาอีกแล้วรับแต่กัน
เตี้ย เอ๊ะทำตุ้งแดงเลย
บ่เสียดอกเขา
ทีมการ
อุ่นขาวผัก
เด้อ อืม
โอ้
ผมจะเข้าตาขอนะ นี่น้ำมันอ่อนลงเดี๋ยวเนี่ย ต้องหันมันหยิบท่วมถนนทุกมืออยู่แล้วมึงหลับนี่
พวกนั้นก็ปลาติดตอนมานะ จะได้ขาดถนนบ่เหลือดอก แหม
โอ้คือหลายแต่ปลาอย่าง
ปลาอิหยัง เขานอนทางนี้เด้เนาะ บ่นอนนอนเอารถไว้ทางนี้
บ่เขาเอารถมาจอดซื่อๆดอก
เขารถไปจอดส่งเสบียงอาหารลองโทรออกเขา
บ้านคายลิงครับไปทางคุณบ้านคายลิง จมแล้วครับเป็นทะเลเป็นบาดาลไปเรียบร้อย
แม่มันเจ้านี่บ่กู้นำเลย
นี่ทางเราไปหาหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องมีรถ เฮ้ยว่าเรือรับส่งรถไปบ่ได้ดอก
ก็มีสิทธิ์เด้อนั่นเด้อมันข้ามถนน
นี่
เออบ่
แล้วเด้นะ ก็บ่แน่เด้
ท้องเลย
บ่เหลือเด้มันสิไปอยู่นี่อืม
ก็บ่แน่เด้เพราะว่าน้ำมันไหลแรงเลย
นี่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
พู้นน่ะ
กึ่งสึกแดงมานี่
แต่กี้เพิ่นสิอยู่ปีเด้เนาะต้องไหลอยู่กันขนาดปีเดียว
อืม
ลงไปพุ่นไปด้านบ้านหนองโท
นี่แหละนะอีทองมีแม่เนาะมันสิมีไปไสมันเนาะ
เนี่ย
ทุกปีนี้เก็บบักหนูนาถามหานาอีบุตรขอเซาขอหยังอีบุตรบ่เว้านำ อีโบดก็เมาเหล้ามึงให้กูเซาเสบียงระเบิดข้อยคิดเบิ่งก่อนเด้อ อีกจักสามปีข้อยคือจะขายอยู่นาเนี่ย มึงคือจะได้ขายอีพ่อข้อยสามปีพ่อก็ตายทนแล้วมันก็ขายเท่าไหร่เนาะมันว่าโอ้ยอีห่ามึงมึงสิตายก่อนพ่อมึงบ่กันว่า โอ้ยบอกนี่อีหมูเอ้ยกินเหล้าต้มติดเมาหัวซักกระเทียมกินนี่แล้วนายท้องมีด้วยดีเนี่ย
เอาคนนี้ไปที่บ้านแหอยู่เดี๋ยวนั้นน่ะ คือคนละหม่องเลย ซ้ายก็ยัง ขายซ้ายเลยเสียก็ถ่วมซ้ายไหลดีมาได้ไหม
นี่รถคนหาคนยากันสิตายบ่ได้เซานี่หรอกเนี่ย แถวนี้ไม่ประโยชน์ดอกคนน่ะมันถ่วมมันต้องโทษถ่วมไปหลายดอกมันถ่วมไปต่ำ
เบิ่งนี่ติ เบิ่งเขาบ้านแหก่อนนะ
เบิ่งตัวเขาเห็นคนบอกเลยตอนนั้นเขาก็ยืนไว้วันนึงคุณน่ะเพิ่น
เอ้ย
เขาบ่มีเวียกสร้างเขาบ่มา
วิกฤตจะเป็นโอกาสเนี่ยถ่ายคลิปจังหน่อย เบิ่งเขาว่านแหครับพี่น้อง เบิ่งเขาว่านแหนะพี่น้องครับ แหม ขายก็ขายตัวนี้ นอนคืนเลย
เจ้าเห็นบ่บ่อนต้นหนาพญาสร้างโอ้
แหม เลี้ยงคิวจอบฟัง
ปลาโดจังไดปลาข้าวเด้ว่างั้น เอาค่อยว่าข้าวกับข้าวเพียงที่เนี่ย
ขายอยู่ติเนี่ย
จ้า
โลจักบาท
โลสี่สิบสามโลร้อ้ย
โอ ปลาขาวหน่อยเนาะเฮ็ดส้มเนาะ
แม่น ว่าแต่ว่าท่านผู้เฒ่าว่ากันนะ
เลี้ยงคิว เลี้ยงคิววาน โอ้แตกดีแท้วะ โอ้ยบรรยากาศดีแท้วะน้ำท่วมไปว่านแหหาปลาขายพร้อม เออขายอยู่ อืม
รถจ้า
นั่งพื้นอีกติ
แม่นอยู่ดอก
โอ้ได้หมานอยู่ ขาวหน่อยเนาะ
ขาวหน่อยขาวหน่อย สามโลร้อยแม่สามโลร้อย ไม่ได้พ่อสามโลเอาในลูกใส่ตืมนะลูก
<laughs> แตกงามอยู่ อืม
สามโลร้อยครับ
โลร้อย มันมีไข่บ่มันตายนะ
ปลาย่ำนี่ มันสิไข่แน่บ่ไข่แน่คือค่อมนี่แหละพ่อ ซุมื้อนี่ปลามันบ่ฮู้เวลาไข่เลย บางเที่ยวฮ้อนหน้าหนาวมันยังไข่อยู่
พวกคนก็มีแล้ว
ก็ต้องเหลือเนาะ
แม่น
ป๊าบ มันแน่แตก
สามโลร้อย
มืออาชีพ
ทำไมมันกินน้ำเอง
หากินแบบบ้าน
คือนึกว่าล่องม้วนหรือว่ามัน
ๆน้ำน้ำขึ้นครับน้ำขึ้น
ขึ้นเรื่อยๆอยู่
แม่นครับ เพราะว่าน้ำเขาปล่อยจากเขื่อนไอ้ทั้ง ที่ไม้มาเขาปล่อยน้ำมามือนี้น้ำขึ้นอีกน้ำขึ้นอีก
อืม
มาเด้อพี่น้องทาง YouTube เมื่อวานเฮีย
อยู่บ้านเลย หมดตัวอยู่บ้านเลย
เมื่อผมอยู่ตลาดใต้ปะไทยครับพ่อ
โอ้แต่คุณตี
แม่นครับ
เจ้าคุณถ่วมบ่เดียวเนาะ
บ่
ถ่วมบ่
ท่วมครับท่วม
เจ้าบ่ถ่วมอยู่ทั้งหมด
อำเภอปะไทยท่วมขึ้นกันครับ
เออ
สุรินทร์บ้านผมเพิ่งจะท่วมครับ
ขายจังไหนล่ะ
สามโลร้อยแม่ ครับผมสามโลร้อยครับ
รถเดียวจะเปิด
โลเดียวสี่สิบบาท
เอาจะโลกันเลย
ครับเอาเลยแม่เอาเลย
สดๆวะติ
เอาว่าดิเอาว่า
ปุ่นโอ้ยไม่ไกลหลายเลย
สามโลร้อยมาแล้ว เออมันสดอยู่
ครับสามโลร้อยครับสามโลร้อย
สามโลร้อย
นี่ มาตั้งไม่ถังหมู่บ้านนี่มันเหมือนตัวเก่า คนนั้นนะ
สดนี่ล่ะไม่ไม่นี่ล่ะ
ครับปลาไม่ไหมแม่เอาเลยครับปลาไม่ไหม เป็นรายได้ของพี่น้อง
สามโลกันโล
หาแม่เป็นรายได้หมดน้ำท่วมอยู่เงี้ยน้ำท่วมตัวแล้วในเมื่อวานเนี่ยฮะป่าหาเงิน
น้ำท่วมไม่ใช่อุปสรรค
น้ำท่วมบ่แม่นอุปสรรคนะหารายได้จังซี่เลยแม่
สดดีอยู่
เจ้าขึ้นจับแหไว้
สามโลเหรอสามโล
ชาบโอ้แตกดี
เก็บกันนี่ก็
จักหน่อยนี่จักหน่อยนี่มาไปสองวัน
สดแซ่บสาม
ตัวนี้ปลาดุก เห็นมันโตเนาะ
ปลาหลาย
ไปข้าว
จะเป็นบางช่วงเท่านั้นนะ
ดูดูดู ดูแหนะห้ามลงกระดาน เกือบแม่นเอาหัวเสาเนาะ นั่นละมองเขาให้ย่างก็ย่างก็ย่างแต่ให้มันช่างหมด โอ้ยมองเขาให้ย่างก็อยากย่างก็ย่างก็ให้
จะค่ะ
เออ อันอันสองโลโลละห้าสิบบาทบ่มีดอกเด้อหมดแล้ว เออนั่นละ เนี่ยเราบอกว่ามือนี่มาให้เอาปลาตัวใหญ่ให้เอาปลาตัวสักนี่มา
กูได้ว่าหุบปากตัวนี้
เอาแบบว่า
เออพระพุทธปลาใช่ไหมใช่ละ
รอบบอกเท่าไหร่
อืมพอ
ไม่ไหนล่ะ
อ้าวบ่ได้ก็มีบ่
หากินแบบพัก
อืม
บานี้
มาเป็น
กระแม่นใจไว้คือหมู่บ้านจงเข้าวานมันว่าปลาบอดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมู่บ้านถึงคัก หมู่บ้านนี่ถือเมื่อว่าได้ไดแล้วแม่นว่าเพิ่นใจไว้ คิดจังไหนเขาก็มาใส่
ใช่หนู
แต่แม่นใจแต่หมู่บ้านนี่เมืองบ่ได้ แม่น อ่า มาเด้อลูกเด้อพอเฒ่ายืนแนมหนาอยู่ทั้ง
อันนั้นได้ได้กิโล บัดนี้เที่ยวโลนึงนะครับ
เดี๋ยวข่อยไปล้างมาใส่ดอก
บัดนี้เที่ยวโลนึงมาไทยนี่
เออพูดนะเออ
โอ้โธ่
เอ้ย
ปลานิลเลยปลานิลพร้อม
อันนี้ก็ใส่รอด อันนี้ก็ใส่รอดนะ
<laughs>
เดี๋ยวจักโล เอามาลาได้หลายปานใดล่ะ ในถังยังวะ ในถังห้าหมื่นเลย ถังมันแล้วปลามันนี่คือขายดีแถมหมู่บ้านคือมันมีคนมาซื้อ
นี่ล่ะ
หมู่บ้านนี่ หมู่บ้านไม่ค่อยมีคนมาซื้อแหม่หมู่บ้านปลาหลาย หมู่บ้านปลางามปลาหลายน้ำ
นี่แหละตัวง่ายตัวนั้น
วันนี่หลายหลายเหยียบเล็กน้อยวัน
เนาะ
เนาะ
นี่เหลียว
ไข่บ้าหวาน
เอาปลานิ่ให้เพิ่นไป
ว่าน่ะ ขายแบบเฮา
ไอ้เพิ่นเลย
โอ้เจ้าได้สองครั้งนั่นก็ได้ครั้งเดียว
เอา ให้เพิ่นไปเท่าไหร่ พ่อบ่
น้ำหวานพ่ออยู่
เอาประธานพ่อรออีกเที่ยวนึงสั่น
โอ้ยหลานก็ถึงแล้ว
เอาประธานพ่อรออีกเที่ยวนึงรออีกเที่ยวนึง
สวนว่านแหครับ
รออีกเที่ยวนึงเด้อ
ริมถนน
แต่ตอนนี้อยู่
มีของขายผลไม้รากไม้มีหมดเลย น้ำไหลเอาท่อลงนี่เป็นท่อระบายน้ำ ได้ป่ะทางนี้
ญาติของน้องจังไหนญาติของเขาหน้าตาเฉย พ่อได้บ่ปลา
โอ้ได้อยู่ตัวนี้
กี้กี้กี้อย่าเดือน โอ้ย ไอ้น้อง
อะไรรถ
ยายา ไป
งามันงามัน
ไปละไปใส่เนี่ยแหละเนาะ ปลาสีแห้ง
ป้า
เราก็สามคนคนน้อยน่ะแม่บ้านถึงบ้านถึง
ปลากระเงี้ยงอยู่ของหลังเลี้ยงอะไรอยู่ บ้านนู้นบ้านพ่อ บ้านบ้านพ่อเออ บ้านวัด บ้านเขาอยู่กันเลย เขาไปเล่นปลากระเงี้ย เนี่ยจะได้ก็มาปาดกัน
บ่เคยได้ บ่เคยถึงไปได้เนาะ นี่มันไหลออกจากท่อฝั่งนี้ท่อระบายน้ำ บ่อทรายนะ โอ้โหน่ากลัวมากเลย น้ำวนน้ำวน สุดยอดครับบรรยากาศหาปลาเนาะ ช่วงน้ำท่วมเนาะพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาสครับสำหรับพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเนาะ ปลาได้ขายพร้อมได้กินพร้อม